คุณแม่หลังคลอดกังวลน้ำนมไม่มาสักที ควรทำอย่างไรดีคะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะหมอก็อยากให้คุณแม่คลายกังวลก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยที่ว่าหลังคลอดและน้ำนมอาจจะไม่ได้มาในทันทีเนาะจากนั้นเนี่ยการที่คุณแม่กระตุ้นดูดนะคะจะไปเป็นการที่ทำให้น้ำนมมาเร็วหนึ่งเราต้องมาเริ่มใหม่เนาะก็คือกระตุ้นดูดบ่อยๆนะคะบ่อยในที่นี้บ่อยถี่เท่าไหร่ก็คือถ้าสมมุติว่าหลังคลอดคุณแม่เริ่มที่จะไหวละไม่เจ็บแผลมากแล้วหรือตรงไม่เจ็บตรงบริเวณช่องคลอดมากแล้วคุณแม่สามารถเอาลูกเข้าเต้าได้เร็วเท่าไหร่นะคะยิ่งช่วยกระตุ้นให้น้ำนมมาเร็วเท่านั้นนะคะนอกจากนี้การกระตุ้นดูดบ่อยๆค่ะบ่อยก็คือทุก สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้น้ำนมมา นอกจากนี้ในคุณแม่ที่ไม่สามารถให้น้ำนมลูกได้ทันทีหรือลูกอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถมาดูดเต้าได้นะคะเราก็จะแนะนำให้คุณแม่บีบเอาค่ะอาจจะถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็อาจจะเป็นลักษณะการใช้มือบีบค่ะหรือถ้ามีอุปกรณ์ก็อาจจะใช้เป็นเครื่องปั๊มค่ะปั๊มทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเหมือนรอบดูดลูกเลยค่ะนะคะปั๊มครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะนอกจากนี้พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้น้ำนมมาดีค่ะ